มาครับทุกคน สืบเนื่องจากคลิปก่อนที่เรากินขาหมู ซี พี แล้วมันยังไม่หนำใจพอ <laughs> วันนี้ครัวอรุณีจัดให้ ทำเองมันซะเลย นี่ โอ้โห ขาหมูเน้นๆ แถมไข่อีก หน้าที่เราเหรอ กิน เหมือนเดิม นี่ โรยลงไปก่อน <laughs> แล้วเราก็มีน้ำจิ้มนิดหน่อย อืม นี่ โอ้ อืม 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 เปื่อยเปื่อย อืม อืม เหมือนข้าวมันจะแห้งไปสักหน่อย เราจัดน้ำราดมานิดนึง โอ้ <laughs> ราดลงไป ทีนี้ก็บรรเลง จัดไข่ก่อน อืม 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 พริกจากสวนที่บ้านเราเหมือนเดิม อืม สงสัยมันจะไม่พ้นมือ <coughs> อืม ทำในสิ่งที่ถนัด อืม นี่ มันล่อนแบบนี้เลยนะ <laughs> อืม อืม แบบนี้สิถึงจะสะใจ <laughs> อืม โอ้ นี่ จัดชิ้นพอดีคำ อือหือ อืม อือหือ จะบอกว่าขาหมูเขากลมกล่อมอยู่แล้วนะ น้ำจิ้มไม่ต้องเลย แต่เพื่อเพิ่มความ เพิ่มรสชาติที่สะใจยิ่งขึ้น ราดลงไปหน่อยนึง อืม อื้อหือ ฟิน ทีนี้ต้องบอกว่าถึงขั้นสะใจพอ <laughs> โอ้โห อืม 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 จะบอกว่านี่คือครั้งแรกที่เราใช้ผักนี้กินกับขาหมูนะ แต่มันอร่อย ดีกว่าคะน้า เออ แปลกอ่ะ เนี่ย อืม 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 <laughs> พูดอย่างอื่นไม่ได้ <laughs> อร่อย อืม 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 เนี่ยเขาถึงเรียกว่าไข่พะโล้จริงๆนี่ไข่นี่พะโล้ <laughs> อืม อืม อ๋อ อร่อยลงตัว ทีนี้แล้วก็เราคงเข็ดเมนูขาหมูไปอีกนาน <laughs> โอ้ยนั่นจุกๆ วันนี้ก็อิ่มอร่อยเช่นเคย ใครที่รักเมนูข้าวขาหมูนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เมนูข้าวขาหมูยังมีอีกมากมาย ให้เราไปค้นหาและท้าทายความอร่อย <laughs> ขอบคุณนะครับ